ธนาคารไทยพาณิชย์รับผิดชอบค่าเสียหายวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท กรณีเกิดการทุจริตในการเบิกจ่ายเงินของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ นายแพทย์กำจรตติยกวีเลขาธิการคณะกรรมการอุดมศึกษาพร้อมด้วยนายวิชิตสุรพงษ์ชัยประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและนายโมนายไกลฤกษ์รักษาการแทนอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังร่วมทำข้อตกลงในการแก้ไขปัญหาทุจริตการเบิกจ่ายเงินของสถาบันโดยธนาคารไทยพาณิชย์แสดงความรับผิดชอบความเสียหายวงเงินไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทตามมูลค่าความเสียหายที่ได้ประเมินไว้แต่หากมีหลักฐานแสดงให้เห็นว่ามีความเสียหายไม่ถึงมูลค่าที่ประเมินไว้จะต้องจ่ายส่วนต่างคืนให้แก่ธนาคารซึ่งการจ่ายเงินชดเชยครั้งนี้ยึดหลักธรรมาภิบาลเพราะหากปล่อยให้เรื่องยืดเยื้อจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของทั้งสองสถาบันและอาจส่งผลกระทบในวงกว้างต่อภาคเศรษฐกิจและการศึกษาของประเทศขณะเดียวกันจะไม่ปกป้องพนักงานหากมีความผิดจริงด้านนายโมนายยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นบทเรียนในการบริหารจัดการด้านการเงินของสถาบันซึ่งหลังจากนี้จะเพิ่มความเข้มงวดในการทำธุรกรรมทางการเงินและพร้อมให้ความร่วมมือกับทุกฝ่ายเพื่อหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดี